สุปรมาเตินเกินบันโกรมาโตบริยชันวันนะไผว่าผู้ขาดนผู้ขาเราอริยเตาสุปรมาเตเทศไม่ถูกต้องกองมังกะเตียวปากบิดปากเบี้ยวปาริยติปิดกริยันโต อริยตื่นไผว่าพื้นท่านขวนผู้ขาปรมาตาสุปไตยมรมาไตบีดใส่ขี้แตกปวดปวดตด ตระนังกโตนะโม พรังกเตเตมะเรยันโตมะมังกริยตอย บุญยริตน้อยคนพอยบ่มีมัว อยู่กับสังขารปูโนสุเม กะแลมกะบ่มีฉันนะบุญยริตน้อยในสังขารพ่อใหญ่หนูเรียนใส่โอ้นะโม โอ้ยบ่มีหมูเล่นป่อนกระเตียนเว้นกันต่ออยู่กับพ่อหลายปีแล้วแก้วว่ากันลันมันตกนำโชคนำชัยไหลสา อูอูอูนะโม โอ้ยเอ้ยทุกบ่มีเสียผ้าฟ้าเย็นดีปรีอยู่ทุกบ่มีเก่าอยู่ทองมานอนลีอยู่บ่เป็นผู้เดียนชัยเอ้ยทุกบ่มีเก่าอยู่ทองมานอนลีอยู่บ่เป็น ก็เล่นเต้นเตไม่ก็หอบไตผู้นำโกนมันก็คือชีวิตคนผู้หากินผู้สืบเมื่อทนบ่มีสิกายกาหายืมคนกะจนยากเขาเป็นเสียไฟบ้านบ่หอนสู่นอไฟเมืองแสงตะเกียงกับไฟฟ้า อู้โอ้ยมันไกลกันคนละโลกโศกของเฮาบ่เข้าข้างแทงล้วนถูกแต่ตอนเฮาเคยนอนสาดปืนโมหมุนหมอนเฟียงเลี้ยงงัวจอย อย่าหวังไปรอคอยว่าอยากนอนฟูกหมุนแก้วสิแถวคำอันว่าสินกาดำกะสีสมตั้งแต่มือบ่คือซุ้มนกกาเจ้าผู้เรียนใช่เอ้ยทุกกะอยู่เพราะเฮากินปลาแดกขี้ลาน ผสม นำนา